โครงงานนวัตกรรมชูมือขึ้นแล้วหมุน กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็คือนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาตอนต้นค่ะ
โดยวิธีการเล่นของเราคือ เราจะให้นักเรียนทำการเลือกแอปเปิลหมายเลข 1 ถึง 26 ตามลำดับ แล้วทำการบิด ภายในแอปเปิลจะประกอบไปด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรพิมพ์เล็ก คำอ่าน แล้วก็ QR code ให้นักเรียนนำโทรศัพท์เพื่อสแกน QR code เพื่อฟังคำอ่านของตัวอักษรนั้น
A, A, ant. A, A, ant.
จากนั้นให้ทำการบิดแอปเปิลกลับรูปทรงเดิม แล้วนำมาหยอดลงที่กล่อง แล้วทำการหมุน เมื่อหมุนเสร็จจะมีบัตรฝึกเขียนตกลงมา ให้ทำการหยิบและนำออกมาเขียน โดยตัวอักษรนั้นจะมีการบอกว่าเขียนเริ่มจากตรงไหนก่อน และจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหน และพิมพ์เล็ก เมื่อเขียนเสร็จแล้วจะมีช่องว่างให้นักเรียนหมุนดูลายมือตัวเองที่ได้เขียนไป